สวัสดีครับ องค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จ พิมพ์ฐานแซม อีกเนื้อหนึ่งซึ่งแตกต่างกับองค์ ที่แล้วนะฮะ องค์นี้ มีมวลสารค่อนข้างจะเยอะมาก นะครับ พิมพ์ฐานแซมนะฮะการนั่งจะเป็นการนั่งขัดสมาธิเพชร แล้วก็มีเส้นแซมตรงใต้ตัก แล้วก็เส้นแซมตรงใต้ฐานที่สอง องค์นี้เป็นพระยุคปลายนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพดูจากรูปถ่ายนะฮะเราก็เห็นชัดเจนนะฮะโดยเฉพาะด้านหลัง นะฮะก็มีรอย ปูไต่รอยปีรอยแยกนะฮะแล้วก็มีปูนงอกขึ้นมา ส่วนด้านหน้านะครับสังเกตง่ายที่สุดคือปูนที่งอกมาหนา นะเป็นฝ้าขาว ไม่ว่าจะตาม พื้นคูหานะฮะ ตามซอกแขน ตามใต้ฐานตามร่องรอยยุบของฐานล่างนะฮะ ตาม ขอบของเส้นซุ้มนะฮะเราจะเห็นชัดเจน ดูจากรูปมวลสาร มีเยอะนะฮะ มีสีฟ้าสีแดง นะครับ มีจุดสีขาวของผงพุทธคุณ ขอบนะฮะก็มีรอยปีรอยแยกพอสมควร นะฮะแล้วก็มีมวลสารเป็นก้อน นะด้านในนะฮะ ก็เห็นร่องรอยของปูนงอกนะครับ ด้านนี้นะฮะ จะเห็นพุทธศิลป์พิมพ์ทรงชัดเจนกว่านะฮะ ก็เห็นเส้นพระกันเห็นเส้นพระเกศนะเห็นหน้าอกนะเห็นร่องสังกติเห็นท่านั่งเห็นการนั่งขัดสมาธิเพชร เห็นเส้นแซมใต้ฐานทั้งสองเส้นนะครับ แล้วก็เห็นปูที่งอกขึ้นมาเป็นฝ้าขาว นะฮะ อันนี้ถ่ายรูปด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะฮะอันนี้ด้านหลัง นะครับ มีร่องรอยของลักเดิม มีจุดสีขาว นะฮะมีจุดสีแดงมีจุดสีน้ำเงิน นะครับ อันนี้เป็นฐานนะฮะ ก็ โอเคนะฮะ ในส่วนที่ลาดเอียง นะฮะก็มีร่องรอยของปูนงอกขึ้นมา มีร่องรอยของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะ ส่วนที่เป็นสีน้ำตาลจะเป็นส่วนที่สูงส่วนที่เป็นสีขาวหรือสีเหลืองอ่อนๆน้ำตาลอ่อนจะเป็นส่วนที่ต่ำนะครับ อันนี้ก็พื้นผิวในองค์พระนะฮะ เม็ดแดงของดินนะฮะ จุดสีเงิน เป็นผลึกแวววาว จุดสีขาวของผงพุทธคุณนะครับ ดินนะฮะสีฟ้าฟ้าน้ำเงินนะครับ ดินสีแดงนะครับจุดของ ผงพุทธคุณ ผงถ่าน มีเส้นซุ้มนะฮะ เราจะเห็นจุดสีขาวของผงพุทธคุณชัดเจนนะฮะ นอกนั้นก็มีร่องรอยของปูนที่งอกขึ้นมา มีรอยแตกนะมีร่องรอยของลักเดิม มีดินสีฟ้าดินสีแดง อันนี้เส้นฐานนะเส้นแซมนะครับ ดูอย่างนี้เราจะเห็นความเก่าชัดเจนนะฮะ เป็นสิ่งที่ปลอมแปลงกันไม่ได้นะครับ อันดับแรกของความเก่าเราก็ต้องดูสีนะฮะสีก็ต้องมีโทนสีที่ หลายหลากนะฮะลดหลั่นกันไปนะครับ ของทำใหม่ แต่งให้เก่าสีนะฮะอาจจะเป็นสีเดียวกันทั้งองค์ นะฮะแต่ว่า ของธรรมชาติสีเขาจะหลากหลาย นะครับอันนี้เป็นจุดสังเกตนะฮะ อันนี้เข่าซ้ายสังเกตไม่มีเส้นชายจีวรนะครับ เม็ดนี้เป็นดินกำแพงนะฮะ สีแดง จุดสีขาวของผงพุทธคุณเยอะแยะมากมายฝ้าของปูนที่ขึ้นงอกขึ้นมารอบๆนะฮะ หน้าอกนะฮะในส่วนที่ลาดเอียงตรงรักแร้ตรงสีข้างนะฮะ มองเห็นชัดเจนว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ พระเกศนะฮะเส้นซุ้ม ใบหน้านะครับ ตอนนี้เรามาดูด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะฮะ จุดสีเงินของดินนะฮะ มีอยู่ 2-3 จุดนะฮะจุดสีขาวของผงพุทธคุณนะฮะเส้นพระกัน นะครับ เส้นคอนะฮะ มีการเปลี่ยนแปลงกายภาพชัดเจนนะครับ เป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับ ซอกรักแร้นะฮะ ค่อนข้างจะลึกนะครับ มีการงอกของปูน ผิวเป็นตะปุ่มตะป่ำ จุดเหล่านี้นะฮะเป็นจุดที่เราต้องมาพิจารณาทั้งสิ้นนะครับ ร่องรอยของการแตกนะฮะร่องรอยของสีดำที่ลักฝังอยู่ข้างใน นะฮะอันนี้ก็เป็นจุดที่เราต้องมาดูนะครับ การนั่งนะวงแขน งดงามนะฮะช่วงหน้าท้องนะมีรอย ตะปุ่มตะป่ำนะฮะ นั่งขัดสมาธิเพชรนะฮะเห็นร่องรอย ของขาชัดเจนที่นั่งขัดกันนะฮะ ไม่มีเส้นชายจีวร เส้นฐาน เม็ดนี้ไม่ทราบเป็นอะไรสีเขียวๆเปล่าไม่ทราบนะจะดูใกล้ๆ ออกไปทางสีเขียวๆนะฮะ ดินกำแพง พื้นผิวที่มีการเซตตัวนะช่วงนี้ช่วงลาดเอียงนะฮะ เส้นแซมดินกำแพง เส้นฐานจุดแดงจุดดำ จุดสีขาวของผงพุทธคุณ ครบครันนะฮะเรื่องมวลสาร เส้นแซมเส้นที่สอง พื้นผิวเต็มไปด้วยปูนที่งอกขึ้นมา แต่ก็ยังพอมองเห็น มวลสารต่างๆเนื่องจากเราใช้กล้องกำลังขยายสูง อันนี้ฐานสิงห์นะฮะ คมขวานฐานสิงห์นะ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพในส่วนที่ลาดเอียงนะ อันนี้ฐานล่างสุด เรามาดูด้านหลังบ้างนะฮะ มีร่องรอยของลักเดิม นอกนั้นก็เป็นพวกมวลสารนะฮะไม่ว่าจะเป็นอิฐแดง จุดดำจุดแดง ดินสีฟ้านะครับ จุดสีขาวของผงพุทธคุณ ก็พอสมควรนะครับ น้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดกลมดีนะครับถือว่าโอเค ฟองอากาศก็ขึ้นนะฮะ แสดงว่าพระองค์นี้เป็นพระที่มีปูนเปลือกหอย เป็นส่วนผสมหลัก นะฮะ ตามแบบฉบับของวัดระฆัง นะครับ แล้วก็อายุก็ถือว่าโอเคเนื่องจาก น้ำยาเกาะเป็นเม็ดกลมดีฟองคาร์บอนไดออกไซด์ก็ขึ้นดีนะครับ ส่วนเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ก็เมื่อเรามองด้วยตาแล้วก็ไม่ต้องกังขาอะไรนะครับชัดเจนมากว่ามีความเก่า มวลสารต่างๆก็ครบครันเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ สรุปว่าพุทธคุณ ก็สุดยอดนะฮะครบครัน ตามแบบฉบับของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ไม่ว่าเป็นเรื่องของเมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็โภคทรัพย์นะครับ พิมพ์นี้นะฮะโดดเด่นในเรื่องของเมตตามหานิยม นะฮะ ผู้หลักผู้ใหญ่ดูแลช่วยเหลือเป็นฐานให้นะครับ จึงเรียกว่าเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ โอเคครับสำหรับองค์นี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ